ก็สวัสดีครับผมชื่อเฉลี่ยครับวันนี้อยู่ใน map skibi defense เช่นเคย โอเค รีวิวด่านใน5แล้วเฉลี่ยคือแม่แต่วันนี้ผมจะมารีวิวตัวที่โคตรหายากกันนะครับ คือตัว อเมริกาคาเบล่าแมนครับ อเมริกาคาเบล่าครับ โอเค ตัวนี้หาจากไหนครับ ตัวนี้หาจากอีเวนต์เดือน 77 ครับ คือกรกฎาคม คือเป็นวันเกิดของชาติของอเมริกาครับมา แต่ไม่แนะนำมีไหมก็ลองเช็คดูครับ เพราะว่า ท่านพระก็มีครับตัวเก่า โอเคกำลังหาตัว คือผมจะตามไปเลย ถึง50ปุ๊บ โอเค 60ปุ๊บ จะมีตัวใหม่ไหม คือในท่านฟ้านี้มันจะยุ่งยากหน่อยคือมันฟาร์มยากครับ ถ้าไม่เรื่องตัวก็ได้เซนต้าครับ ตัว สั้นๆนะคือตัวมันออกยากครับ เป็นตัวที่หายากที่สุดแล้วของตัวอเมริกาคาเมล่าแมนครับ มันเป็นตัวที่มีเมติกครับ สมัยก่อนโคตรโคตรฟรีครับ ถ้าเราไม่มีเทมเพลเซอร์ ตอนนี้มันมีเทมเพลเซอร์ก็หอแล้ว ผมจะอัพให้นี่ครับ โอเค ลองดูว่าคืออัพเน้น cooldown กับลดราคาครับ ผมจะไม่อัพเต็มนะ ผมจะเก็บตังค์ซื้อแจกันนอตครับ เธอแจกันนอตเท่าไหร่ ก็แจกันนอตราคา1.5 ล้าน 1.5 ล้านครับ แต่ผมจะไม่ซื้อเอ หรือผมจะซื้อตัวไททันครับ ไททัน คาเวล่าแมนด้าคอสมิกครับ โอเค ขอไปแล้ว เริ่มด่าน6ไปแล้วครับ นี่ผมจะเพิ่มความยากครับ นี่ โอเค ด่าน6ผมจะเพิ่มความยากแบบสีฟ้าเลย ให้ทอเลตมาไวขึ้นครับ แล้วเราจะเอาให้สี ฟ้า ทอเลต 25% ลด 15% ครับไม่ ผมจะเอา เลือดครับ โอเค กดเลือด 200% ครับ เรียบร้อย สีฟ้าจะมีความสามารถนะก็ไปดูกันเลยครับ let's go โอเคครับ แล้วก็มาเลยครับ มา เข้าวางของตัว อเมริกาคาบาร่าแมนนะครับ เข้าวาง 400 ครับ โอเค อันนี้เข้าวาง 400 ก็มันเป็นตัวที่ตัวต้นเกมครับ ตัวที่ดีที่สุดแล้วครับ ของที่อีเวนต์ แต่ตัวนี้ไปหาไม่ได้คือมัน น่าจะรู้เลยว่าเพราะว่ามันเป็นตัวที่หายากแล้ว คือไม่เอากลับมาขาย ไม่เอากลับมาขายแล้วครับ ถ้าใครเคยเล่นด่านอีเวนต์ อันแรกๆอ่ะมันจะโหดนะครับเนี่ยตอนต้นเกมมันก็จะ damage เอก็200ครับโอเคก็ตีไว้หน่อยถ้าเราอัพลดราคาครับโอเค ผมก็จะเล่นคูณ5 ครับมันยิงแบบเป็นกระสุนนะ โอเคหยุดแป๊บ โอเคครับนั่นคือยิงแบบกระสุนเนี่ยแต่ผมปิดเอฟเฟกต์กระสุนไว้ โอเคครับก็ เปิดไว้แหละ ผมอัปเกรดปุ๊บอัปเกรดน่าจะ1,000แหละ เพราะน้ำเมจก็จะแรงขึ้นหน่อย คือยิงเอฟเฟกต์มันกระสุนแบบปิ้วๆครับ โอเคมันจะแปลกได้ต้นเกมครับ โอเคขอเวลาอัพฟาร์มก่อนครับ คือเป็นตัวที่ดีที่สุดแล้วครับถ้าคนไม่มีตัวเนี้ย อัพไปอัพเก็บตัวเงินด้วยครับมันจะแบกไม่ได้ โอเคอัพเก็บแล้ว 3,000 ครับเอาลดราคาก่อน ถ้าราคาเต็มก็ 4,000 ครับลดราคา อัพไม่ติดอีกบั๊กโอเค อัพไป 3,000 น้ำเมจก็แรงมันจะเรียกซัมมอนมาครับ ซัมมอนเลือดเยอะไหมก็เป็นน้ำเมจครับ ก็เยอะครับ 7,000 เป็นตัวที่แบกได้ง่ายครับเนี่ยตัวเนี้ยเป็นตัวต้นเกม เอาไปครับ1,200ถ้าเราไม่ลดราคาเต็ม มันจะเป็นขั้นที่แบบยิงรัวๆนะครับ แต่มีข้อเสียคือตัวนี้มันเป็นตัวที่ น้ำเมจโคตรจะมันก็โหดแหละครับแต่ ตอนนี้มันหายากแล้วมันไม่เอากลับมาแล้ว โอเคอัพไม่ติดเกมก็ราคา 30,000 ลดราคานะครับน้ำเมจก็ ถ้าขั้น4แล้วมันยิงไกลขึ้นครับ แต่น้ำเมจก็ 5,000 ครับ HK ก็สูงครับ ก็ผมเด้งบาปไปก็ สมมอนก็เลิกเกิดไปขึ้นครับ แล้วก็อัพแม็กไปเลย ถ้าก็ส่งวงดีเจเข้าไปก็ น่าจะเยอะครับก็ ตัวน้ำเมจครับ ราคา130,000แพงขึ้นหน่อย คือบัฟตัวเก่ามาให้โหด โอเคครับตัวอเมริกาคาเวล่าไหม อเมริกาคาเวล่าครับโอเค ครับมันบั๊กอีกแล้ว หมดสตันนะครับกันได้47น้ำเมจก็เดี๋ยวครับฟูซันสเปซก็4ก็น้ำเมจ 20,000นะครับก็ น้อยหน่อยครับเป็นตัวต้นเกมครับแต่สู้ตัวเทเวอร์เซอร์คาเวล่าโมเมนต์ไม่ได้น้ำเมจมันเยอะกว่า คือมันเป็นตัวที่ตำนานนะครับเป็นตัวที่ต้นเกมคงไม่มีตัวเมื่อก่อนมันยังไม่มีเทอร์เซลครับแต่ตอนนี้มันมีแล้ว ก็เป็นตัวที่ดีไหมก็ดีครับตัวต้นเกมแต่หายากนะเขาไม่เอากลับมาขายแล้วมันเป็นตัวที่โคตรหายากครับอเมริกาคาเวล่า คือเป็นตัวที่ limited ครับหายากแต่น้ำเมจมันน้อย ก็ไม่ใช่แล้วครับลดลงหน่อยน้ำเมจก็ลดลงครับโอเค ก็ไม่ได้โดนเริ่มนะมันตัวมันโหดกว่าก็โอเคก็ขอเวลาตัดเลยครับตัด โอเคครับ มา เราจะ <coughs> มันลองเล่นแล้วครับตัวอเมริกาคาเบล่าแมน เป็นตัวที่หายากแล้วไม่มีเอามากลับมาขายนะครับ ผมจะเรียกว่าเขาจะเรียกว่าลุงคาเบล่าแต่ผมจะเรียกว่าอเมริกาคาเบล่า ตัวที่นี่เป็นตัวที่ว่า rare ที่สุดแล้วครับแต่ผมไม่ได้ มันก็ผ่านได้แหละแต่มันจะเป็นตัวต้นเกมเพราะส่วนใหญ่นั้นมันเป็นตัวที่ limited ทำหายากแล้ว และคือส่วนใหญ่เขาไปใช้ตัวไทโรซอลกัน ไทโรซอลมุมแมนนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่โหดอยู่ แต่ตัวเป็นตัวโหดตัวต้นเกม โอเคนะ มันต้นเกมมันเก่งอยู่ครับน้ำใหม่ก็ใช้ได้แต่ข้อเสียคือมันก็ข้อดีวางได้สี่ตัวไม่เหมือนเทอร์โซวางได้ตัวเดียวมันน้ำใหม่ปลาไปแสนหนึ่งแล้ว โอเค และเงินพี่จะซื้อใจหนอนหรือจะซื้อคาสมา จะกระหนอหรือคาสมาดีวะ จะกระหนอหรือคาสมาโอเคถ้าอยากคอมเมนต์ก็คอมเมนต์มาแน่นอนว่าน้องให้พี่ซื้อตัวนี้แน่นอนเลย โอเคครับ คาสมาครับโอเคน้ำใหม่ก็ใช้ได้ โอเค เอฟินี่เข้าใจละ ผมจะกระหน่ำดีกว่า ก็ จะกระหนอดน้ำเมจโอเค โอเคโอเค น้องให้อยากให้พี่ซื้อ พี่ใหญ่ครับพี่ใหญ่นะครับพี่ไทยใครได้ไหมนะครับแมนโอเคใช้เงินน่าจะ2-3 วันแหละหรือก็เป็นเดือนแหละ โอเคก็ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์ครับก็นี้เราไปก่อนสิครับ